ค่ะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ จะเป็นในเรื่องของการประมาณค่าเฉลี่ยประชากร 2 ประชากรอิสระกัน วันนี้เราจะมาเรียนการประมาณค่าเฉลี่ยประชากร 2 ประชากรสัมพันธ์กันนะคะ คำว่าสัมพันธ์กันก็คือมันจะมีส่วนเกี่ยวข้องกันนะคะ เช่น ถ้าสมมุติว่าเรามีข้อมูลอยู่ 2 ชุด เช่น น้ำหนัก ก่อนเข้าคอร์สลดน้ำหนัก แล้วก็อีกชุดหนึ่งเป็นน้ำหนักหลังเข้าคอร์สลดน้ำหนักของ คนทั้งหมดอยู่ 10 คนอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นข้อมูล 2 ชุดนี้ก็คือข้อมูลน้ำหนักก่อน แล้วก็หลังเข้าคอร์สเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น ข้อมูลที่มีความสัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นถ้าเราอยากจะรู้ว่า ค่าเฉลี่ย หรือน้ำหนักเฉลี่ย ของข้อมูล 2 ชุดนี้นะคะ ว่ามีความแตกต่างกันอยู่ในช่วงไหน เราก็สามารถที่จะประมาณค่าเฉลี่ยประชากร 2 ประชากรในรูปแบบของความสัมพันธ์กันนะคะ ก็คือ 2 ประชากรสัมพันธ์กัน ดังนั้นสูตรที่เราจะใช้ในการคำนวณนะคะ ก็จะมีอยู่ 1 สูตร ตามนี้นะคะ สูตรที่ว่าก็คือ อันนี้เป็นสูตรในการหาช่วงความเชื่อมั่น 1 ลบอัลฟาคูณ 100% นะคะ ของมิว1ลบมิว2ก็คือดูในรูปของผลต่าง ดังนั้นสูตรของมันก็จะเป็น d bar ลบด้วยสถิติ t นะคะ แล้วก็คูณกับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของตัวอย่าง หารด้วย square root n นะคะ แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นมิว1ลบมิว2ก็คือดูในรูปของผลต่างนะคะ แล้วทีนี้ก้อนทางด้านขวาจะมีความแตกต่างจากก้อนทางด้านซ้ายก็คือ ก้อนทางด้านซ้ายเนี่ย จะ เป็นเครื่องหมายลบ ก้อนทางด้านขวาจะเป็นเครื่องหมายบวก แต่ส่วนอื่นเหมือนกันหมดเลยนะคะ ดังนั้น ฝั่งนี้ก็จะมีค่าน้อยกว่าฝั่งขวาเสมอ คราวนี้ d bar มันคืออะไร d bar มันก็คือค่าเฉลี่ยตามปกตินั่นแหละค่ะ แต่ว่าตามปกติที่เราเคยคำนวณน่ะ d bar มันก็คือ แต่ก่อนเราคำนวณลักษณะของ x bar นะคะ ก็คือค่าเฉลี่ยตัวอย่าง แต่ทีนี้เรามาเปลี่ยนเป็นจาก x เป็น d เฉยๆให้มันสอดคล้องกับคำว่า dependent นะคะ ที่แปลว่าสัมพันธ์กัน ดังนั้น d bar มันก็คือผลรวมของ di หารด้วย n เล็ก คราวนี้ถ้า di มันคืออะไร เดี๋ยวเราจะไปดูในโจทย์นะคะ แล้วก็ SD ก็คือส่วนแบ่งเบนมาตรฐานมันก็จะหาจากรากที่ 2 ของผลรวม DI กำลัง2แล้วก็ลบด้วย ผลรวมของ DI ทั้งหมดยกกำลัง2ตัวนี้ก็หารด้วย n แล้วก็ทั้งหมดนี้หารด้วย n ลบ1นะคะแล้วก็การแจกแจงแบบ t ตัวนี้นะคะจะมีองศาอิสระหรือ df เนี่ยเป็น n ลบ1ก็คือตรงนี้นะคะอันนี้ก็คือ df ของมันหรือบางทีเราอาจจะแทน df ตัวนี้ด้วยตัว nu ก็ได้นะคะอันนี้ก็คือสูตรในการคำนวณทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะ ในการศึกษาประสิทธิภาพ การลดความดันโลหิตของยาสูตรหนึ่งที่ให้แก่ผู้ป่วยในปริมาณ 6.25 มิลลิกรัม ผู้ศึกษาบันทึกความดันโลหิตของผู้ป่วยจำนวน 10 คนก่อนและหลังการให้ยาสูตรดังกล่าวไปแล้ว 70 นาทีได้ดังนี้ ข้อมูลเราก็จะมีอยู่ 2 ชุดนะคะชุดแรกเป็น ความดันโลหิตก่อนให้ยาแล้วก็ชุดที่ 2 เป็นความดันโลหิตหลังให้ยาโดยแยกตามจำนวนผู้ป่วยนะคะอย่างเช่นคนที่ 1 ก็จะมีความดันโลหิตก่อนให้ยาเป็น 175นะคนที่ 2 ก็จะเป็น 179 ไปจนถึงคนสุดท้ายมีความดันเป็น 176 อันนี้ก็คือความดันก่อนให้ยา อันนี้จากนั้น เขาก็ให้ยาแก่ผู้ป่วยในปริมาณ 6.25 มิลลิกรัม นะแล้วก็ผ่านไป 70 นาทีเขาก็จะมาวัดความดันอีกรอบหนึ่งก็จะได้ความดันหลังให้ยาออกมา คนที่ 1 ความดันก็จะลดลงจาก 175 ลดลงเหลือ 152 นะคะแล้วก็คนที่ 2 ก็ลดลงจาก 179 มาเป็น 153 ไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะจนถึงคนสุดท้ายนะคะ ก็จะมีความดันลดลงเหมือนกันซึ่งถ้าเราสังเกตดูมันก็จะมีคนที่ความดันลดลงแล้วก็เท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้นก็มีนะคะ ดังนั้นข้อมูล 2 ชุดนี้ชุดที่ 1 กับชุดที่ 2 เราจะเรียกว่าเป็น 2 ประชากรสัมพันธ์กันสัมพันธ์กันเนื่องมาจากว่ามันจะเป็นตัวเลขที่มาจากคนคนเดียวกันนะคะมันก็เลยมีส่งผลต่อกันก็เลยเรียกว่ามีความสัมพันธ์กันนะคราวนี้โจทย์บอกว่าจงหาช่วงความเชื่อมั่น 95% ของความแตกต่างระหว่างความดันเฉลี่ยก่อนและหลังให้ยานี้ ดังนั้นเราจะพบว่ามันก็คือ 2 ประชากรสัมพันธ์กันบางทีเราอาจจะดูที่ หลังเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะคะถ้าเราเห็นความแตกต่างเนี้ยค่ะ เห็นคำว่าความแตกต่างก็แสดงว่าเป็น 2 ประชากรนะคะ แล้วก็ถ้าเห็นก่อนและก็หลังเนี้ยค่ะอันนี้ก็บอกได้เลยว่าเป็น 2 ประชากรสัมพันธ์กันนะคราวนี้เราจะเริ่มทำการคำนวณแล้วนะคะ กำหนดให้ มิว1ลบมิว2แทนอันนี้ก็คือความหมายของมิว1ลบมิว2นะคะ ตัวนี้เขาสุ่มคนมา 10 คนนะคะ ดังนั้น n เท่ากับ 10 แล้วก็ช่วงความเชื่อมั่นเราจะแทนด้วย 1 ลบแอลฟา 95% คือ 0.95 แล้วก็แอลฟาตัวเดียวเป็น 0.05 ดังนั้นช่วงความเชื่อมั่น 95% ของมิวจะหาจากสูตรของมันก็คือ d bar ลบ t แอลฟาส่วน 2 องศาอิสระเป็น n ลบ1นะคะ แล้วก็คูณอยู่กับ s ห้อย d หารด้วย root n ตรงกลางก็จะเป็นมิว1ลบมิว2ตัวนี้ก็จะเป็น d bar บวก t แอลฟาส่วน 2 องศาอิสระเป็น n ลบ1คูณกับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน แล้วก็หารด้วย root n ตามสูตรนี้นะคะ เราจะหา d bar ออกมา หา t ออกมา แล้วก็ sd ออกมาก่อน แล้วค่อยแทนค่าลงในสูตรนะคะ ฝั่งขวาก็จะเป็นค่าเดียวกัน ค่าแรกที่เราจะหาก็คือค่า t นะคะ เราก็จะแทนอัลฟากับ n ลงไป ซึ่งอัลฟาเป็น 0.05 เอามาหาร 2 n คือ 10 ลบออก 1 นะคะ ดังนั้น 0.05 หาร 2 ได้ 0.025 แล้วก็องศาอิสระเป็น 9 จากนั้นเราก็จะไปเปิดตาราง t นะคะ ตาราง t โดยการเอาตัวแรก 0.025 เนี่ยไปเทียบกับคอลัมน์ของอัลฟาแล้วก็ 9 ตัวนี้ไปเทียบกับคอลัมน์ของนิวนะคะ เราก็จะได้ค่า t มาเป็น 2.262 อันนี้ก็คือค่า t นะคะ ได้ 2.262 ทีนี้ค่าต่อไปเราจะหาค่า d bar ก็คือค่าเฉลี่ย ซึ่งสูตร d bar ก็คือ summation di i ตั้งแต่ 1 ถึง n เล็ก แล้วก็หารด้วย n เล็กนะดังนั้นเราต้องหา di ออกมาก่อนนะคะ di ก็คือจะเป็นผลต่างของข้อมูลดิบ ซึ่งจะแยกตามจำนวนคนนะคะ คนที่นะคะดังนั้นแถวนี้นะคะ เราก็จะหาเป็นค่า di ซึ่งจะจับเอาข้อมูล x 1กลุ่มที่ 1 ตั้ง แล้วก็ลบด้วยกลุ่มที่ 2การหา di นะคะ ในช่องแรกก็จะค่า d 1อันนี้ d 2 d 3ไปจนถึง d 10ดังนั้น d 1เราก็จะเอา x 1ก็คือ 175 ตั้ง ลบด้วย 152 นะคะ ได้เท่ากับ 23ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้เราได้ค่า di ครบแล้วนะคะ ดังนั้นเราก็จะเอาค่า di ทุกตัวมารวมกัน เราจะเรียกว่าเป็น summation di จะได้เท่ากับ 211 นะคะ ดังนั้นเมื่อเราได้ summation di แล้วเราก็เอาไปแทนลงในสูตร 211 n เป็น 10 ก็จะได้ค่า d bar เป็น 21.1 d bar เท่ากับ 21.1 ค่าต่อไปที่เราจะหาคือ SD นะคะ สูตรของมันคือ รากที่ 2 ของ summation di กำลังสองลบด้วย summation di ทั้งหมดยกกำลังสองตัวนี้หารด้วย n เล็ก แล้วก็ทั้งหมดนี้หารด้วย n เล็กลบ1คราวนี้ตามสูตรนี้ summation di เราคำนวณแล้วได้เป็น 211 นะคะ ดังนั้นเราจะหา summation di กำลังสองเพิ่ม ซึ่ง summation di กำลังสองก็คือเราจะเอา di แต่ละตัวมายกกำลังสองแล้วก็ค่อยเอามาบวกกัน ดังนั้นแถวนี้เราจะเป็นการหาค่า di กำลังสองนะคะ ดังนั้นช่องนี้คือ d 1กำลังสองก็จะเอา 23 มายกกำลังสอง d 2ก็จะเป็น 26กำลังสองทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อได้ di กำลังสองครบแล้วนะคะ เราก็เอามารวมกันทุกตัว มันก็คือค่า summation di กำลังสองนั่นเอง เราจะได้ผลรวมของ di กำลังสองเป็น 6,233 จากนั้นเราก็เอาไปแทนลงในสูตร SD ได้เลยค่ะ 6233 ลบด้วย summation di คือ 211 จับมายกกำลังสองแล้วก็หารด้วย 10 ทั้งหมดนี้หารด้วย 10 ลบ 1มันคือรากที่ 2 ของ 6 2 3 3 เราจะคำนวณก้อนนี้ออกมาก่อนนะคะ ก้อนนี้จะคำนวณจากเอา 211 ยกกำลังสองแล้วก็หารด้วย 10 ค่ะ จะได้เป็น 4,452.1 ทั้งหมดนี้หารด้วย 9 จากนั้นจะเอาตัวนี้ลบกันแล้วก็หารด้วย 9 นะคะ มันคือรากที่ 2 ของ 197.88 ก็จะได้เป็น 14.07 ดังนั้น SD เราได้เป็น 14.07 เมื่อได้ครบ 3 ตัวแล้วนะคะ จากนั้นเราก็แทนค่าลงในสูตรได้เลยค่ะ D bar เป็น 21.1 ลบ 2.262 คูณอยู่กับ SD ก็คือ 14.07 หารด้วย root n n เป็น 10 ตรงกลางก็จะเป็นมิว1ลบมิว2นะคะ ถ้าเป็น 2 ประชากร ทีนี้ตัวนี้ก็จะเป็น 21.1 เปลี่ยนจากลบเป็นบวกนะคะ ตอนนี้เราแทนค่าเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะคำนวณค่ะ ก้อนซ้ายสุดนะคะ มันจะแยกออกเป็น 2 ก้อน โดยการดูเครื่องหมายตัวนี้เป็นตัวแบ่งนะคะ ดังนั้นก้อนแรกก็คือก้อนนี้ ก้อนที่ 2 ก็คือก้อนนี้ นี้ก็เช่นกัน ดังนั้น มันก็คือ 21.1 ลบ ก้อนนี้ก็จะเป็น 10.06 แล้วก็ขวาสุดนะคะ ก็จะเปลี่ยนจากลบเป็นบวก ดังนั้นมิว1ลบมิว2จะอยู่ในช่วง 11.04 ถึง 31.16 อันนี้เราได้คำตอบแล้วนะคะ เราก็สรุปได้เลย สรุปก็คือว่าช่วงความเชื่อมั่น 95% นะคะของความแตกต่างระหว่างความดันโลหิตเฉลี่ยก่อนและหลังให้ยาจะอยู่ในช่วง 11.04 ถึง 31.16 ถ้าคำตอบเป็นบวกแบบนี้แสดงว่า ค่ามิว1เนี่ยก็คือความดันโลหิตก่อนให้ยาจะมีค่ามากกว่า ความดันโลหิตหลังให้ยา ก็แสดงว่าเมื่อให้ยาเสร็จแล้วความดันจะลดลงก็แสดงว่ายาตัวนี้ มีประสิทธิภาพในการลดความดันนะคะ การประมาณค่าเฉลี่ยประชากร2ประชากรกรณีสัมพันธ์กันก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ